มีใครดูธี่หยดแล้วบ้างครับ <laughs> เป็นไงบ้างสนุกไหม ผมว่าแม่งจริงๆอ่ะมันจัดอยู่ในหมวด action horror สำหรับผมนะ มันมีความระทึกขวัญ มันมี jump scare มันมันไม่ใช่แบบผีจ๋าแบบผีจ๋าหมายถึงว่าแบบเออเป็นตัว jump scare อะไรเงี้ยมันมันมีการแบบตามหาความจริง มันมีแบบมีความ thriller ผสมไว้ผมเออรู้สึกชอบกลิ่นใหม่ๆนี้นะ แล้วดูเหมือนจะเป็นปีทองของหนังไทยนะครับ แล้วก็ธี่หยดเนี่ยห้ามพลาดเลย ทีนี้ตัวเน็ตเองอ่ะดูแล้วตัวตัวผมเองนะดูแล้วแล้วก็ดูใน IMAX ด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามีหลายๆคนน่ะยังแบบยังทำไมต้องดูใน IMAX IMAX มันมีอะไรมันก็เนื้อเรื่องเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แต่ผมอยากจะบอกว่าประสบการณ์ที่ได้รับ IMAX กับโรงปกติอ่ะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะเว้ยเอางี้เดี๋ยวคอนเทนต์ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าทำไมเราต้องดูธี่หยดใน IMAX โอเคไหมแล้วตอนหลังท้ายคอนเทนต์ผมจะบอกที่ว่าความรู้สึกที่ผมดูจบแล้วมันเป็นยังไงเออแต่จะไม่ spoil สัญญาว่าจะจะไม่ spoil เนื้อหาอะไรเกินไปมากกว่านั้นแค่แบบว่ามันมีกลิ่นอายอะไรบ้างและจุดไหนที่ผมชอบบ้างโอเคไหมในช่วงท้ายโอเคนะ
แย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงเขาพูดแบบไอ้วลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับลางสังหรณ์ของของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
และผมคิดว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยดูหนังในระบบ IMAX เลยเว้ยผมผมเชื่อแบบนั้น ซึ่งมันก็มีมาตั้งนานแล้วนะ ผมอาจจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลิ้มรสความเป็น IMAX เนี่ยเปิดซิงกับธี่หยดไปเลย ซึ่งเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ได้รับมาตรฐานในการฉายลง IMAX ด้วย โอเคไหมคนที่เคยดู IMAX แล้วแบบอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู IMAX บ้างลองคอมเมนต์บอกไว้ แล้วคนที่ไม่เคยดู IMAX ลองไปไล่อ่านในคอมเมนต์โอเคไหมแบบจุดเด่นของ IMAX คืออะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้ในคลิปนี้เลยนะครับโอเคไหม
ผมว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะเคยดูภาพยนตร์ในระบบ IMAX กันอยู่แล้วครับ มันต่างกันชัดเจนอยู่แล้วครับ ทั้งเสียงทั้งภาพที่ใหญ่กว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าเยอะเลยครับ
พวกเรารู้สึกตื่นเต้นเนาะต้องออกมาดีแน่ๆเลย เพราะว่าด้วยภาพแล้วก็เสียงด้วยค่ะ
ครั้งแรกที่แบบได้ลง IMAX ของหนูเลยก็เหมือนกัน
อ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของว่าทำไมต้องดูธี่หยดใน IMAX มันมีดียังไง เนื้อเรื่องมันก็เรื่องเดียวกันใช่ไหม มีอะไรที่แตกต่างบ้าง ผมลอง list มาประมาณ แปด อย่างที่ทุกคนจะต้องแบบว่าเป็น Exclusive สำหรับคนที่ดู IMAX นะว่าจะได้รับอะไรบ้างนะ ธี่หยดบน IMAX อ่ะมันถูก remaster ใหม่ให้ฉายอยู่บนระบบ IMAX ได้ตามมาตรฐานนั้น คือระบบ IMAX อ่ะจอมันจะใหญ่กว่าปกติใช่ไหม เพราะฉะนั้นการฉายบนระบบ IMAX เนี่ยมันจะใช้แบบแบบตัวเดียวกับตัวโรงปกติไม่ได้ มันจะต้องมีการทำใหม่ คือปัจจุบันเนี่ยจะมีการใช้ระบบดิจิตอลแล้วก็กระบวนการ ดี เอ็ม อาร์ เนาะ คือถ้าให้พูดง่ายๆคือมันคือการปรับจากระบบไฟล์หนังปกติเนี่ยให้มาฉายบนระบบ IMAX ได้ด้วยกระบวนการ ดี เอ็ม อาร์ โดยการ master ใหม่เนี่ยมันจะได้ทั้งคุณภาพทั้งภาพและก็เสียงที่ดีขึ้นเหมาะกับระบบ IMAX ครับ และก็ธี่หยดเนี่ยเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ให้ฉายบนระบบ IMAX ที่ส่งไปยัง lab IMAX ที่อยู่ต่างประเทศเลยนะ เพื่อเข้ากระบวนการ ดี เอ็ม อาร์ เพื่อฉายระบบ IMAX และได้ฉายในไทยเป็นเรื่องแรก คือก่อนหน้านี้มันจะมีฉลาดเกมโกงอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าฉลาดเกมโกงเสียดายมากที่ไม่ได้ฉายบนระบบ IMAX ในบ้านเรา แต่ว่าทางฝั่งจีนนะครับเขาซื้อไปแล้วทำการ ดี เอ็ม อาร์ ใหม่แล้วก็ไปฉายที่จีนเขาเออบ้านเราเลยอดดูฉลาดเกมโกงที่เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่อยู่บนระบบ IMAX นะกลายเป็นว่าธี่หยดเนี่ยเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ได้รับการฉายบนระบบ IMAX ในบ้านเรา เราจึงจะได้เห็นธี่หยดที่มันอยู่บนจออลังการบน IMAX ข้อสองคือจอ IMAX ใหญ่มากใหญ่จริง คือใครได้เคยดู IMAX คือจะรู้ว่ามันคือจอแบบเทียบเท่ากับตึกอะเออ คือมันใหญ่ มันใหญ่มากเว้ย มันใหญ่มาก และความที่มันใหญ่นะครับ ผมชอบตรงที่มันเบาะมันเป็น layer ลงมา คือโรง IMAX เบาะมันจะเป็น layer ใช่ไหมคือแบบสูงลงมาต่ำอะไรเงี้ย ซึ่งด้วยความที่จอมันเต็มตา ถ้าเกิดว่าเป็นโรงปกติ มันก็จะแบบว่าสายตาเราเนี่ยไปโดนเบาะคนข้างหน้า แล้วเบาะคนข้างหน้ามันจะบังใช่ไหม แต่นี่ด้วยความที่จอเขาใหญ่ครับ เขาก็ต้องทำ layer ที่มันลดหลั่นลงมา มันเลยทำให้เวลาเรานั่งดูเนี่ยหัวคนข้างหน้าหรือว่าเบาะคนข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่บัง เบาะคนข้างหน้ามันจะอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็จะเห็นหนังทั้งจอเลยอะไรประมาณนี้ครับ ดูจากรูปที่ผมขึ้นมาให้แหละ นอกจากจอแล้วก็เรื่องของภาพ เรื่องของเสียงก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาเหมือนกัน ก็คือมันเพิ่มเลเวลของระบบเสียงขึ้นมาอีกด้วยนะครับคือระบบเสียงบน IMAX เนี่ยมันจะมีมิติกว่าโรงปกติ เพราะว่ามันถูกจัดสรรมาจากผู้สร้างภาพยนตร์แล้วว่าเสียงนี้เนี่ยมันควรออกตรงฝั่งไหนของลำโพง สมมุติว่าอ่ะอันนี้พูดง่ายๆนะ สมมติว่าโรงปกติมีประมาณสัก สิบสอง ลำโพงอะไรมาเนี้ยแต่บน IMAX เนี่ยมันจะมีมิติเยอะมากๆ คือเราจะได้รับอรรถรสเต็มๆจากสิ่งที่ผู้สร้างเขาอยากจะให้เรารับรู้อย่างเช่น เสียงที่มาจากด้านหลังขวาอะไรเงี้ยคือเราจะได้ยินแบบชัดเจนมาก แล้วระบบเสียงมันก็จะใสกว่าระบบปกติด้วยนะครับถ้าใครคิดว่าดูโรงหนังปกติ แล้วรู้สึกว่ามิติเสียงมันก็ดีแล้ว ลอง IMAX ครับ IMAX นี่คือมาครบทุกทิศทางจริงๆ ข้อที่สี่ครับ คนทำ sound ระดับประเทศ ถ้าเกิดว่าผมพูดชื่อหนังต่อไปนี้เนี่ย ทุกคนก็จะอ๋ออ๋อเลยนะ คือทีมทำ sound เขาเขาเคยทำเรื่องสี่แพร่ง ละติจูดที่หก Season Change แล้วก็โหมโรงมาก่อน ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมี sound ที่ค่อนข้างที่จะละเอียด และก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆของแต่ละเรื่อง หากใครเคยดูหนังเรื่องเมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วรู้สึกว่าชอบเรื่องของเสียงอรรถรสของเสียงเนี่ยมันมันแบบใสมันถูกวางแผนมาอย่างดีเนี่ยธี่หยดครับทีมทำ sound เป็นทีมเดียวกันครับข้อที่ห้าครับ โรงภาพยนตร์ที่ถูกวางแผนเพื่อตัดสิ่งรบกวนรอบข้างออกไปแล้ว สิ่งรบกวนรอบข้างที่ผมหมายถึงคือไม่ใช่แบบว่าคนเปิดไฟ เล่นมือถือโรงหนังนะแบบแต่มันจะประมาณว่าแบบว่าเรื่องจอฉายครับจอฉายที่แบบว่าบางทีเนี่ยสีมันโดน drop ลงไปหรือว่ามันแบบว่าเอ้ยสีมันไม่สดบ้างอะไรประมาณนี้นะหรือว่าบางทีแสงสว่างสีขาวมันก็ถูกสว่างจนแสบตาอะไรเงี้ยทุกอย่างมันถูก balance ในโรง IMAX ครับเรื่องของสีและก็เสียงรบกวนต่างๆที่มันสะท้อนกันไปมาในโรงอ่ะคือโรงหนังมันแบบว่ามันมันก็เป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมเนาะโรงหนึ่งนะใช่ไหมแล้วการที่เสียงมันแบบยิงไปทางนู้นทางนี้มันเด้งไปมาเนี่ยทุกอย่างมันถูกวางแผนในโรงหมดนะครับว่าตัดสิ่งรบกวนออกไปเพื่อให้เราได้รับอรรถรสจากโรง IMAX ได้มากที่สุดครับ และข้อที่ หก ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลอง IMAX ใช่ไหม ผมอยากให้แนะนำอัปเกรดขึ้นไปอีกนิดหนึ่งคือ IMAX with Laser ครับ คือ IMAX เนี่ยมันจะมีระบบการฉายแบบเลเซอร์ครับ ซึ่งจะทำให้เราได้สีจอที่คมชัดและก็สดมากๆ ทุกคนน่าจะนึกถึงแบบทีวีออกแล้วแบบทีวีที่แบบว่าเป็นเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งทีวีที่เทคโนโลยีเก่ากับเทคโนโลยีใหม่มันจะมีความสดของสีที่มันแตกต่างกันเนาะ แล้วก็ IMAX with Laser เนี่ยมันจะทำให้เราได้สีที่มันคมชัด แล้วก็ภาพที่มันชัดเปี้ยยิ่งกว่าเดิมครับ ซึ่งมีโปรโมชั่นด้วยนะ คือปกติคือมันจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมตามโปสเตอร์ที่ผมพูดถึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น IMAX with Laser ครับ เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าเกิดว่ามีงบพอที่จะดูทีเดียวนะ ผมแนะนำว่าไป IMAX with Laser เลยครับ ข้อถัดมาครับคือ Exclusive Poster อันนี้คือผมไม่พลาด <laughs> ผมไม่พลาดจริงๆ คือหลายคนจะรู้แล้วว่าหลายๆ เรื่องที่เข้าโรง IMAX ตอนนี้ครับเขาจะมีการแจกโปสเตอร์ด้วยเนาะ โปสเตอร์ก็จะแบบเป็นโปสเตอร์หนังที่แบบโปสเตอร์หนังคือมันจะมีหลายแบบใช่ไหมคือจะมีการปริ้นโปสเตอร์มาประมาณจำนวนหนึ่งเพื่อมาแจกคนที่ดู IMAX เนาะแล้วก็ไปขอรับได้ฟรีนะครับ และก็ธี่หยดเนี่ยมีแจกโปสเตอร์ด้วย ซึ่งแบ่งกันเป็น สอง ลายนะครับ ลายที่หนึ่งเนี่ยแลกรับได้เฉพาะตั๋ววันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมชอบโปสเตอร์นี้มาก ผมชอบโปสเตอร์เวอร์ชัน IMAX มากจริงๆ แล้วก็ลายที่สองเนี่ยเขาล็อกไปก่อน แลกได้ตั้งแต่ช่วงวันที่ สองถึงเจ็ด พฤศจิกายนครับ โปสเตอร์เนี่ยมีขนาด สิบสามคูณสิบเก้า นิ้วนะครับ บัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่งเนี่ยแลกรับได้หนึ่งแผ่นนะครับ อย่าลืมสวยมาก และธี่หยดคือดีไซน์โปสเตอร์มันสวยจริงๆ อันนี้ผมชอบจริงชมจริงครับชมจริง ต่อมาข้อสุดท้ายครับ คือทุกที่นั่งเนี่ยสามารถแลกรับบัตรสะสม IMAX ด้วยนะ คือมันจะมี IMAX Collectible Card ลายธี่หยดด้วย แล้วมันแบบ Exclusive มากๆ คือมันมีจำกัดแค่ สี่พัน ใบเท่านั้นนะ Exclusive มากๆ คือบัตรตัวนี้ครับจะเริ่มให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ หรือว่าจนกว่าของจะหมดนะ แต่ว่าเชื่อผมไหมไม่ถึงกลางเดือนหน้า กลางพฤศจิกายนอ่ะ มันหมด เชื่อไหมหมด เพราะฉะนั้นรีบๆนะครับ <laughs> รีบๆจริงๆนะสำหรับ IMAX Collectible Card ของธี่หยดใบนี้นะครับ
นั่นนั่นใช่แยมหรือเปล่าพี่ยอด
ต่อมาเป็นช่วงของความรู้สึกว่าหลังดูจบแล้วผมรู้สึกยังไงใช่ไหมคือผมจะบอกว่ามันเป็นรสชาติใหม่ของหนังไทย มันก็มันก็เคยมีหนังแนวๆนี้เนาะแบบ action horror thriller ตามหาความจริงอะไรเงี้ยก็มีความน่ากลัวผสมอยู่เนาะอาจจะไม่ใช่รสชาติใหม่ขนาดนั้น แต่เราไม่ได้เห็นรสชาติเนี้ยมานานแล้ว คือหมายถึงว่ามันกลมกล่อมไปด้วยความธรรมชาติของความเป็น local ต่างจังหวัดอะแล้วผมมักจะผมผมพูดบ่อยๆนะแบบว่าเวลา reaction trailer ธี่หยดใช่ไหมผมก็จะแบบเออผมกลัวมุ้ง ผมกลัวความเป็นธรรมชาติของต่างจังหวัดที่มันแบบน่ากลัวแล้วก็แบบ มีเสียงจิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรเงี้ยผมผมไม่ค่อยชอบ ถ้าเกิดว่าดูหนังผีระหว่างในเมืองกรุงกับต่างจังหวัดเนี่ยผมจะกลัวต่างจังหวัดมากกว่า ซึ่งธี่หยดอ่ะมันจะมีความเป็น local มีงานวัดชิงช้าสวรรค์ที่มันอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาก็ยัดความเป็นผีความ horror มาอยู่ในฉากฉากนั้นได้ลงตัวมากๆ แล้วก็เรื่องของแบบความเป็นกลางวันกลางคืนอ่ะแม่งแบบว่าคือหนังเรื่องนี้เหมือนแบบเอาหลอกกลางคืนเหรอไม่ไม่นะก็อืมก็ก็เล่นกันเยอะแหละอยากหลอกกลางวันบ้างอะอะไรเงี้ยแล้วซีนกลางวันที่มันน่าขนลุกแม่งก็มีประมาณหนึ่งเว้ยแล้วมันแบบว่าเออแล้วมันลงตัวมากๆมันเป็นกลางวันที่แบบมันท้าทายเข้าใจไหมคือหนังผีอ่ะจะหลอกคนในตอนกลางวันอ่ะมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะเว้ยเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของความมืดอ่ะคนเราจะมี base พื้นฐานความกลัวคือความมืดอยู่แล้วใช่ไหมว่าจะกลัวพงกลัวผีหรือเปล่านะแต่คนเรามักจะกลัวมุมมืดๆต่างๆเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยมันจะมีมุมมืดๆให้เราเล่นเยอะเนาะในการสร้างแต่ว่าเขาเลือกเล่นกลางวันที่มันบอกว่าก็นี่ไงตรงๆเลยเนี่ยอยู่ขอบหน้าต่างอะไรเงี้ยใน trailer นะเออว่ะแม่งหลอกกลางวันได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วบรรยากาศมันก็พาไปเนาะแล้วตัวหนังมันจะมีเหมือนแบบถ้าเปรียบเป็นแบบรถยนต์อ่ะมันจะมีช่วงเร่งคันเร่งเว้ยแบบเร่งคันเร่งวูแบบระทึกขวัญมากแล้วก็ช่วงผ่อนคันเร่งเออไอช่วงผ่อนคันเร่งอ่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบเนื้อเรื่องมันจะพัฒนาไปอีก step หนึ่งแล้วพอตัวเนื้อเรื่องมันพัฒนาไปสักระยะหนึ่งอ่ะตัวละครเริ่มรู้ความจริงต่างๆนะมันก็จะเริ่มมีแบบการเร่งคันเร่งแบบเจอแบบไม่อยากพูด <laughs> ตีปากไม่อยาก spoil คือแบบว่ามันจะเร่งคันเร่งแบบว่ามาเจอนู่นเจอนี่แล้วแบบมันก็จะระทึกนะผมก็เลยรู้สึกว่าหนังธี่หยดเรื่องนี้มันเป็นแนว action horror เว้ยไม่ใช่แบบว่า horror แบบจ๋าๆไม่ใช่หนังผีจ๋าๆเหมือนที่เราเคยดูๆกันนะซึ่งใครที่ชอบแนว action horror เนี่ยมีความระทึกขวัญมีความแบบว่ามีการหยิบปงหยิบปืนมาบ้างผมว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดจริงครับ
แย้ม ทำอะไรอะ
แน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ ทำอะไรน้องกูวะ
อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูเนี่ยแล้วก็ไม่เคยดู IMAX มาก่อนเลยนะผมคิดว่าเปิดซิงกับธี่หยดนี่แหละเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเพราะว่าเป็นหนังผีไทยเรื่องแรกที่จะฉายบนระบบ IMAX เลยนะครับไม่ไม่ต้องใช้คำว่าหนังผีไทยหรอกเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ได้รับรองมาตรฐานได้ฉายบนระบบ IMAX ครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดธี่หยดบนระบบ IMAX ด้วยประการทั้งปวงนะครับขอฝากไว้และถ้าเกิดว่าใครมาดูแล้วอยากมาพูดคุยกันเพราะว่าตอนนี้ผมดูมาแล้วแล้วผมไม่สามารถพูดออกไปได้คือไม่กับจะพูดหลุดพูดหลายทีแล้วก็ตีปากตัวเองไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวจะ spoil ไงอยากให้ทุกคนไปรับรู้อรรถรสจริงๆจากหนังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูผม reaction trailer ธี่หยดสองตัวทุกคนสามารถดูช่องสัมภเวศิลป์ได้นะครับอ่ะผมขึ้นรูปปกแล้วอันนี้อันนี้ตอนหนึ่งอันนี้ตอนสองมันจะมี trailer สองเวอร์ชันใช่ไหมทุกคนสามารถดูผม reaction trailer ได้แล้วก็วิเคราะห์ว่าเราเจออะไรบ้างใน trailer ตัวนี้ก่อนที่จะไปดูจริงๆในโรงภาพยนตร์โอเคไหมแต่อย่าลืมว่าต้องดูใน IMAX เท่านั้นนะจริงๆขอลองขอลองไปดูใน IMAX เถอะนะครับโอเคครับสำหรับผมเนี่ยสัมภเวศิลป์พร้อมกับธี่หยดบนระบบ IMAX ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ